สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Natta จ้า ก็ Natta ก็ไปจ่ายกับข้าวเนาะค่ะ มื้อนี้ไปจ่ายกับข้าวให้ลูกให้คุณสานำเนาะค่ะ แล้วก็เจ้าของหน่อยนึงค่ะ แต่ว่าไปจ่ายแต่ละที่นี่คือแบบบ่มีว่าจะซื้อมาน้อยๆนะคะพี่น้องจ้า เพราะว่า Natta เว้นอาทิตย์นั้น อาทิตย์ก่อนน่ะ Natta บ่ได้ไป เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขามาซ่อมแซมห้องน้ำให้อะค่ะ Natta ก็ต้องเลิกงานแล้วไปรับลูก รับลูกกลับมา ก็บ่ได้ไปข้างนอก บ่ได้ไปจ่ายกับข้าวเลย ยังว่าจ้ะ ก็กินเท่าที่มีอะค่ะ บัดนี้ก็เลยเว้นอาทิตย์ ก็เลยไปซื้อบิลก็ยาวคือกันล่ะค่ะ นี่บิล <laughs> มุ่นอุ้ยปุ้ยอยู่จ้ะ ไปเทสโก้มาค่ะ เนี่ย บิลจักบิลอีหยัง เป็นอีหยังแน่ แบบมันได้ส่วนลดนำน่ะค่ะพี่น้องจ้า ของเทสโก้เนาะค่ะ แบบเป็น เขาเรียกอะไรค่ะ บัตรสะสมนะคะ ส่วนลด บัตรคลับคาร์ดประมาณนี้เนาะค่ะ ยังคาซื้อเฮ็ดงานเด้อจ้ะ เลิกงานแล้วก็เตลิดไปหาซื้อกับข้าวให้คุณสา เพราะว่าคุณสาเนี่ย ลาวบ่ค่อยสบายแล้วค่ะ ที่ Natta เคยเว้าในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าสามี Natta ลาวเป็น เขาเรียกหยังล่ะ กรดไหลย้อน แล้วก็เป็นไส้เลื่อนนะคะ ไส้เลื่อนแบบจั่งใดล่ะ เขาเอิ้นไส้เลื่อนหน่อยนึงอะค่ะพี่น้อง แบบบ่ได้เป็นแบบเยอะนะคะ แต่ว่ากรดไหลย้อนนี่เป็นแฮง แล้วก็คุณหมอก็ให้แบบว่าพยายามลดน้ำหนักนำค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็อ้วนนะคะ แล้วก็ย้านเป็นเบาหวานนำ คุณหมอก็เลยพยายามให้คุณสามีแนะนำให้ลดน้ำหนักอะค่ะ นั่นแหละค่ะ Natta ก็เลยไปหาซื้อกับข้าวพวกแบบว่าฟิตเนส พวกแบบว่าอันนี้ลดความอ้วนมานำนะคะ ก็ไปก็หน้าหนาวเนาะค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็ไปได้เสื้อผ้าลูกมานำ ก็ไปได้กางเกงมานี่เป็นแพ็คแบบเนี้ยค่ะ กางเกงสองตัวเนี่ย อยู่ในเทสโก้นะคะพี่น้อง แบบว่าลูกชาย Natta ออกไปเล่นกับเพื่อนกับหยังซี้ก็ใส่เล่นนะคะ กางเกงขายาว ใส่แบบมันหน้าหนาวเนาะค่ะ ใส่แบบอุ่นๆ ใส่ให้ลูกใส่เล่นซื่อๆนะคะ ปกติก็จะไปซื้อในห้างแบบเป็นเสื้อผ้ายี่ห้อของ Next นะคะ ลูกชาย Natta มักของยี่ห้อนี้กับ JD Sport หยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้คือให้เขาแบบใส่เล่นซื่อๆค่ะ ใส่ออกไปข้างนอกเล่นกับหมู่กับเพื่อนซื่อๆจ้ะ สองตัว แล้วก็เพิ่นก็เลือกเอาเองเสื้อแขนยาวเป็นชุดนะคะ เสื้อแขนยาวแบบนี้เนาะจ้ะ เป็นแบบแจ็คเก็ตนะคะ แขนยาว มีซิปหม่องแขนนำ เสื้อแขนยาวกับกางเกงเซ็ตคู่กันนะคะ เสื้อกับกางเกงเนี่ยค่ะ ของลูกชาย Natta ซื้อเสื้อผ้าให้เพิ่น บัดนี้ก็ชุดนอน ชุดนอนเพิ่นอยากได้ของตัวนี้บัดเนี่ย ชุดนอน ชุดนอนให้ลูกชาย มันก็เป็นผ้านุ่มๆค่ะพี่น้อง ก็ใส่อุ่นอยู่จ้ะ ผ้านุ่มๆ ชุดนอน เพราะว่ามันเข้าออทัมแล้วค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มหนาวแล้ว Natta ก็ยังใส่เสื้อแขนยาว Natta ก็หนาว <laughs> แดดออกเด้อจ้ะ แต่ว่าหนาวเด้อจ้ะ ประมาณมื้อนี้ก็บ่ถึงกับว่าแบบหนาวสุดยอดของความหนาว แต่มันก็เย็นนะจ้ะ มันก็หนาวเย็นนะจ้ะ บ่แม่นว่าหนาวแบบธรรมดา มันก็หนาวเย็นนะจ้ะ รู้สึกว่า 11 องศามื้อนี้ 11 องศา ก็ได้ขนมปังมาจ้ะ ขนมปังแบบนี้มา ขนมปัง แล้วก็ได้ไข่มาจ้ะ ไข่แพ็คใหญ่แพ็คหนึ่ง แล้วก็อันนี้นัดซื้อน้ำมันพืชมาเฮ็ดกับข้าว นัดมันใกล้จะเบิดแล้วเนาะค่ะ นัดก็เลยไปได้มา มื้อนี้ก็ถามว่าลดแน่บ่ เพิ่นก็ลดอยู่เด้อจ้ะ เพิ่นก็กินแบบลดอยู่ เว้าถึงอะนะ คุณสานะคะ นั่นก็ไปได้ครีมอันนี้มา มันก็ถูกดีจ้ะ ถ้าซื้อไปเป็นตลับใหญ่มันก็ประมาณ 4 ปอนด์กว่า 5 ปอนด์ 6 ปอนด์ นัดซื้อแบบนี้ประมาณปอนด์เศษๆ เพราะว่านัดใส่เบิดแล้วค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้ประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้แค่ปอนด์เศษๆนะคะ มันก็ใส่ได้ทั้งหน้า ทั้งมือ ทั้งร่างกายเฮานะคะ ทั้งบอดี้เนาะค่ะ อันนี้คือแบบหลอดเดียว ใส่นำกันเบิดเลยประมาณนี้นะคะ นั่นล่ะ นัดมัก <laughs> ประหยัดดี หลอดน้อยๆนี่ล่ะ ประหยัด เพราะว่ายุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพงจ้ะ มันก็ต้องประหยัด อันนี้เป็นแบบว่า breakfast drink เนาะค่ะ สตรอเบอรี่ของคุณสา นัดซื้อมาห้า เนี่ยค่ะ พวกสตรอเบอรี่ พวกอาหารเช้านะคะ เนี่ยจ้ะ ซื้อมาห้ากล่อง มันก็มีส่วนลดเนาะค่ะ นี่ห้ากล่อง เนี่ยค่ะ ให้คุณสากินยามเช้า เป็นอาหารเช้าของคุณสาเลยล่ะจ้ะ ได้เส้นขนมจีนมา ซื้อมาสองแพ็คเลยจ้ะนี่ เส้นขนมจีนจานของอันนี้นะคะ เส้นขนมจีน แล้วก็ได้ซุป หมอก็ให้กินซุปน้ำ chicken ซุปไก่ ซุปไก่นะคะ ให้คุณสามีค่ะ แบบเนี้ย ซื้อซุปมาให้คุณสามี อันนี้ก็สีย้อมผมนัดแบบว่าเวลานัดผมนัดกลับมาหงอกอีกนัดก็ย้อมเองค่ะ บ่ได้เข้าร้าน เข้าร้านบ่ถูกใจค่ะ ต้องเฮ็ดเอง บักแตงกวาค่ะ แตงกวาเมืองนอก เบิ่งหน่วยบักยาวหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า โยเกิร์ตลูกชายค่ะ โยเกิร์ตลูกชาย อันนี้ก็เฟรนช์ฟรายของลูกชายค่ะ เฟรนช์ฟราย เยอะอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ว่าสิซื้อน้อยๆ มันบ่น้อยค่ะ มันต้องซื้อนะคะ อันนี้เป็นนม แต่ว่าอันนี้เป็นนม skim milk นะคะ semi นะคะ เพราะว่าถ้าเฮาลดหุ่น ถ้าเฮาลดหุ่นเสีย เฮาก็ต้องกินแบบว่าแกลลอนสีเขียว แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดแบบว่าต้องการแบบไดเอท ก็กินแกลลอนสีน้ำเงินค่ะ อันนี้คือแกลลอนสีเขียวนี่สำหรับคนใดที่แบบว่าไดเอทนะคะ นัดก็กินแบบกับคุณสามีนะจ๊ะ แล้วก็คุณสาว่าเพิ่นกินผักยากค่ะพี่น้องจ๋า นัดก็เลยแบบว่าเธอลองจักผักแหน่ก็ได้ มันสิได้แบบว่าซอยเธอแหน่ สามีว่า ฉันคิดว่าฉันกล้ากินถั่วฝักยาวว่าซั่นนะ นัดก็เลยไปได้ถั่วฝักยาวมาให้เพิ่นแบบฟิตเนสนะคะ เนี่ยค่ะ ฟิตเนสถั่วฝักยาวเนี่ย ให้เพิ่นกิน เพิ่นว่าเพิ่นคิดว่าเพิ่นต้องกินได้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะจ๊ะ นัดก็เลยเอามาให้เพิ่นลองค่ะ ลองแพ็คหนึ่ง จักสิรอดบ่บุ อันนี้เส้นขนมจีนค่ะ นัดซื้อมาสองแพ็ค โดนๆไปค่ะ อันนี้เป็นโยเกิร์ต โยเกิร์ตแบบแช่น้ำ แช่ช่องฟรีซนะคะ ให้ลูกชาย เบอร์เกอร์ลูกชายจ้ะ เต็มโต๊ะอีกแล้ว อันนี้ก็ไอศครีมคุณสาเพิ่นอยากค่ะเพิ่นมักของโปรดเพิ่นคุณสาลอรี่ อันนี้ก็เป็นขนมขนมแบบบ่มีน้ำตาลค่ะเนี่ยขนมแบบเนี้ยบ่มีน้ำตาล เวลาเพิ่นแบบดื่มน้ำชาจั่งซี้นะคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นถั่วฝักยาวของ Natta เองจ้ะอันนี้ของ Natta Natta เฮ็ดไว้มาตำส้ม ส่วนนี้ก็เป็นอาหารของคุณสาค่ะ Natta ก็หาอาหาร แบบอย่างอื่นมาผสมผสานกันนะคะถ้าจะลดหุ่นอย่างเดียวมันก็จะไหนอยู่เนาะค่ะเพิ่นก็อยากกินอย่างอื่นนำ Natta ก็เลยลองเอาอาหารแบบนี้มาให้เพิ่นกินเบิ่งจ้ะเนี่ยจ้ะเป็นslow cook beef brisket in gravy นะคะ อันเนี้ย นะจ๊ะให้คุณสาอาหารคุณสา เต็มตัวอีกแล้ว อันนี้ก็เป็นแอปเปิลเขียวค่ะ คุณสาคือกัน อันนี้ก็เป็นบรอกโคลีอันนี้นั่นจะกินแกงส้มนะก็เลยซื้อบรอกโคลีมาจ้ะ โอ้ยเต็มตัวอีกแล้วพี่น้องจ้า butter เนาะค่ะ เนยจ้ะเนย ส่วนอันนี้เป็นขนมค่ะ ขนมขบเคี้ยวยามเบิ่งหนังจ้ะ อันนี้เป็น แฮมไก่ค่ะ ไก่แฮมคุณสาแบบห่อ เฮ็ดเป็นขนมปังไปเฮ็ดงานค่ะ แฮม หกถุงจ้ะพี่น้องหกถุง <coughs> อันนี้เป็นขนม Natta ก่อนไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ อันนี้เป็นองุ่นเขียวก็ให้คุณสาค่ะองุ่นเขียวกับแอปเปิลเขียวคุณสาเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นเบคอน แต่ว่าเบคอนนี่สำหรับคุณสาแบบ unsmoke เนาะค่ะเวลา Natta เฮ็ดจั่งซี้ Natta ก็ต้องตัดเอาไขมันมันออกค่ะ ก่อนจะไปอบตัดไขมันมันออกเพราะคุณสาเพิ่นบ่กินแบบมีไขมัน อันนี้ก็เป็นอาหารคุณสาคือกันค่ะแบบเนี้ย นี่ก็แพงคือกันนี่ก็7ปอนด์นี่7ปอนด์นะจ๊ะนี่ อันนี้เป็น slow cook BBQ pork fillet เนาะค่ะ ให้คุณสาลองกิน เพิ่นก็อยากอาหารอย่างอื่นบ้างค่ะ แบบลดหลายมันก็จะไหนล่ะเพิ่นก็ต้องการแบบ energy นำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า ของมักเพิ่นน่ะจ้ะอันนี้ก็ของมักเพิ่นคือกัน BBQ ribs นะคะ เป็นซี่โครงบาร์บีคิวค่ะพี่น้องเนี่ยซี่โครงอันนี้ใน Tesco อันนี้5ปอนด์จ้ะแพ็คยาวนี่5ปอนด์ คุณสามักกินก็เลยซื้อมาให้เราอันไหนที่เรามักอะค่ะ นะจ๊ะ แล้วก็ baked potato ก็คือ มันฝรั่งอบค่ะ มันฝรั่งอบแบบว่าแช่แข็งนะคะแล้วคุณสาก็เวลาสิกินเนี่ยค่อยเอามาอุ่นกินนะคะ สำหรับอันนี้ของคุณสามีเนาะค่ะ แล้วก็ไปหาซื้อมาให้เราจ้ะ อันนี้ไอศครีมของลูกชายเนาะค่ะไอศครีมของลูกชาย โอ้ยท่วมหัวเลยจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> ของเยอะเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นไส้กรอกค่ะไส้กรอกโรล ก็เป็นไก่ของคุณสาคือกันค่ะ ไก่ประเภทแซนด์วิชเนี่ย จะทั้งแฮมแล้วก็ไก่แซนด์วิชเนาะค่ะ แล้วแต่คุณสา เพราะว่ามันเป็นอกไก่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้ออกไก่สำหรับแบบว่าฟิตเนส สำหรับคนแบบว่าลดน้ำหนักอะค่ะพี่น้องจ๋า นั่นแหละ ซื้อมาให้คุณสา ส่วนอันนี้ก็เป็นอกไก่คือกันค่ะ อกไก่เพื่อเฮาอยากกินเปลี่ยนบรรยากาศ อยากกินแบบพาสต้านะคะ เฮ็ดพาสต้าเนาะค่ะ อันนี้เป็นไก่สด อกไก่สดจ้ะ หรือว่าคุณสาสิอบแล้วก็กินกับผักจั่งซี้ค่ะพี่น้อง กินกับเกรวี่ซอสจั่งซี้ เปลี่ยนเมนูดินเนอร์เนาะค่ะพี่น้อง มีทั้งแบบสำเร็จกับบ่สำเร็จนะคะ เฮ็ดเอาเอง เฮ็ดเองสดๆก็มีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นั่นล่ะค่ะ คือแบบต้องดูแลกันนะคะพี่น้อง คุณสาเพิ่นดูแลนัดดีนะคะ ต้องเอาใจใส่เพิ่นนำอีกค่ะพี่น้อง เอาใจใส่ซึ่งกันและกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเบคอนที่นัดเฮ็ดกับข้าวดุๆนะคะ เฮ็ดสุกี้หรือว่าเฮ็ดลาบ เฮ็ดน้ำตกเนี่ย สุกี้ตัวนี้เด้อค่ะเนี่ย สุกี้ที่นัดไปซื้อสุกี้เศษเขามานะคะพี่น้องจ๋า สุกี้แบบเนี้ยจ้ะ เนี่ยค่ะ 1 ปอนด์ มันจะมีขายในโฮมบาร์เก็น แล้วก็มีขายในเทสโก้ก็มีจ้ะ อันนี้ก็เป็นแฮมไก่ของลูกชายค่ะ นี่แฮมไก่แบบแฮมสไลด์ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็รถของเล่นลูกชายอีกบัดนี้รถ <laughs> ได้รถมาอีก ขนมจ้ะพี่น้องจ๋า ขนม โอ้ย เต็มโต๊ะแล้วพี่น้อง ถั่วงอกนัดจ้ะ ถั่วงอก หาอยากกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศ อะไรอีกบัดนี้ มันฝรั่งบดค่ะ เผื่อลูกชายอยากกินมันฝรั่ง มันฝรั่งบดซื้อมาสองแบบค่ะ แบบกลมกับแบบอันเนี้ย เต็มโต๊ะแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นลูกพลับค่ะ ลูกพลับผลไม้ กินข้าวแล้วอยากกินผลไม้เนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นไก่ค่ะ สแน็ค ไก่สแน็คค่ะ แล้วก็ได้บักม่วงมาหน่วยหนึ่งจ้ะ บักม่วงนะจ้ะ แล้วก็กล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมมาสองแพ็ค อยู่ในถุงจ้ะ อยู่ในถุงอีกแพ็คหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกแพ็คหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวมันเต็มโต๊ะแล้วค่ะ นัดเอาลงก่อน นัดวางทั้งเก้าอี้กับพองจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้ low fat ค่ะ อันนี้ low fat เป็นข้าวแอปเปิลค่ะ เป็นข้าวแอปเปิลกับข้าวสตรอเบอรี่ค่ะ เอามาให้คุณสานำแล้วก็นัดกินนำกันนะคะ นี่จ้ะ ข้าวสตรอเบอรี่กับข้าวแอปเปิลเนาะค่ะ แบบว่า low fat ค่ะ แบบบ่อ้วนมากเนาะค่ะ ประมาณนี้จ้ะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ ปีกไก่ค่ะ ได้ปีกไก่มาทอด เพื่อจะกินปีกไก่กับข้าวเหนียวเนาะค่ะ หรือเฮ็ดเมนูอื่นก็ว่ากันไปเนาะจ้ะ อ่อมอิหยังก็ว่ากันไป ได้ปีกไก่มาแพ็คหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นของคุณสาเนาะค่ะนี่เป็นซีเรียลฟิสมันจะเป็นแบบ ซีเรียลค่ะ อันนี้เป็นซีเรียลค่ะ แล้วก็ dark chocolate and berry granola บอกพี่น้องอ่านบ่ถือดอกค่ะภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบ mix ผสมกันกับผลไม้หลากหลายค่ะสำหรับฟิตเนสสำหรับคนลดน้ำหนักค่ะ อันนี้3ปอนด์เพิ่นเด้อจ้ะเนี่ย3ปอนด์ก็ซื้อมาให้คุณสาอีกละค่ะ ให้คุณสากินอาหารเช้านะคะแบบลดน้ำหนักนะคะเนี่ยจ้ะ พยายามหาแบบ diet ให้เรา แต่ว่าอันนี้เป็นขนมปัง garlic ค่ะ ขนมปัง garlic ที่นัด อันนี้เป็นขนมปัง garlic ค่ะ ขนมปังกระเทียมค่ะ แบบเขาเฮ็ดสำเร็จมาแล้วเราแค่เอามาอบมาอันนี้เอานะคะพี่น้องจ้านี่แบบเนี้ย ขนมปัง garlic แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ ขนมลูกไส้ นัดซื้อบักพริกมาจากร้านเอเชียหลายแล้วนัดแช่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินโดนๆนัดก็ไปซื้อมาเพิ่มอีก2แพ็คบักพริกแดงจ้ะพริกแดงในเทสโก้มา2แพ็คจ้ะ นัดมักกินบักพริกอีหลีเด้อจ้ะขาดบักพริกบ่ได้ ขาดบักพริกขาดเธอขาดใจ baby wipe เนาะค่ะซื้อมา2แพ็คซื้อมาอีกถุงนึงเนาะค่ะ แล้วก็ได้โยเกิร์ตแบบนี้มากค่ะ คุณสากับลูกไส้มักนะคะ แต่ว่าลูกไส้ลอยไปกินแล้ว เปิดอันนี้ <laughs> จ้าเนี่ยค่ะ เต็มโต๊ะเลย เลิกงานมาไปหับลูกอยู่โรงเรียนบัดนี้ก็ ไปซื้อตะเลยไปซื้อกับข้าวกับน้ำกลับมาก็มาเบิ่งหมาต่อพี่น้อง เพื่อน่ะสิมีเวลาไปเยี่ยมเพื่อนๆทั้งในเฟซบุ๊กแล้วก็ทั้ง YouTube อีก อาจจะไปซ่าเด้อจ้ะให้จะอ่านหนังสือเตรียมสอบนำฝึกข้อสอบนำจ้ะโอ้สารพัดเลยจ้ะ ถ้าสิแยกร่างจ้ะพี่น้องจ้านะไปซ่าต้องขอโทษอภัยบิลก็ยาวคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องจ้า ก็ทั้งเบิดก็194ปอนด์พี่น้อง ก็เบิดหลายคือกันจ้ะเบิดหลายคือกัน194ปอนด์น่าจะ 8,000พุ่นมั้งเพราะตอนนั้นนะไปร้านเอเชียมัน นัดเบิดร้อยเท่าใด180กว่ามันก็7,000กว่าบ่ค่ะ อันนี้ก็น่าจะ8,000กว่า 8,000กว่าเด้อค่ะเนี่ย ประมาณนี้194ปอนด์45 p ประมาณนี้จ้ะ เมืองพี่น้องพยายามจะประหยัดนะคะ แต่ว่าบ่ได้ไปทุกอาทิตย์เลยค่ะพี่น้องจ้าไปเนี่ย บ่แม่นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ประมาณนี้เนาะค่ะเราก็ต้องเบิ่งวันเบิดอายุนำอาหารที่เราซื้อมาเนาะค่ะ ก็นี่แหละค่ะ การจับจ่ายอยู่เมืองนอกบ่ได้ว่าไปหาในสวนในหัวคือบ้านเฮาเนาะค่ะเฮ็ดอิหยังก็ต้องระมัดระวังใช้จ่ายที่เฮาเฮ็ดงานหนักก็จริงเฮาต้องกินต้องอยู่ต้องกินก็จริง แต่ว่า มันเฮาก็ต้องแบบประหยัดนำอันใดพอประยุกต์อันใดพอ adapt ดัดแปลงได้เฮาก็ดัดแปลงเนาะค่ะเพราะว่า ซุมื้อนี้อิหยังก็แพง แพงซุอย่างพี่น้อง แพงซุอย่าง แบบราคานี่โหย ขึ้นหูฉีกเลย แต่ละอย่างพี่น้อง สามีนัดนะคะ นัดอยากกินหยังลาวบ่เคยแบบว่าห้าม บ่เคยเฮ็ดให้นัดอดนะคะ ก็แบบว่าถ้ามีเวลาไปลาวก็พาไป ไปซื้อ นัดแบบอยากกินอันนั้นอันนี้ มันแพงนะก็บ่กล้าซื้อ คุณสาแบบว่า ถ้าเธอคิดแบบนั้นเธอก็บ่ต้องกินพอดี คุณสาก็บอกนัดว่าหยิบเอา ให้ซื้อกินนะคะ พี่น้องจ๋า บ่ได้ว่ากินประจำ บ่ได้กินบ่อย นานๆ ทีเธอไป หยังประมาณนี้ค่ะ คุณสาลาวก็ดูแลเอาใจใส่นัดดีค่ะ นัดก็เลยต้องแบบดูแลซึ่งกันและกันคือกันนะคะ พี่น้องจ๋า ต่างคนต่างเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้อง นั่นแหละค่ะ เฮาสามีภรรยาเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งใด๋จะอยู่นำกันยั่งยืน เฮาก็ต้องแบบว่าเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันและกันเนาะค่ะ พี่น้อง นะคะ แต่ว่ามันอยู่ในยุคข้าวยากหมากแพงเนาะค่ะ หยังก็แพง แต่ว่ามันจำเป็นนะคะ เฮาก็ต้องกินคือกันเนาะค่ะ นี่นัดคิดว่านัดแบบประหยัดสุดๆ แล้วนะคะ แต่ก็ยังแบบว่ายังจ่ายหลายอยู่ค่ะ แต่คือว่าล่ะค่ะ แบบเฮาก็ต้องดูแลคุณสานะ เพราะว่าคุณสานั้นบ่ค่อยสบายนะคะ พี่น้อง เพิ่นเนี่ยหมอก็นัดตรวจส่องกล้องเบิ่งข้างในนะคะ ว่าเพิ่นเป็นหยัง เพราะว่าเพิ่นไอ ไอ ไอคักไอแน่ค่ะ พี่น้องจ๋า น่าจะเพิ่นนอนบ่ได้เลยค่ะ พี่น้องจ๋า บางคืนนะคะ ก็เลยบ่แน่ เพิ่นอาจจะได้ผ่าตัดเนาะค่ะ ก็รอเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ นัดก็มีเรื่องให้เครียดๆ คือกัน บ่แม่นว่านัดบ่มีเรื่องให้เครียดเนาะค่ะ คุณสาก็บ่ค่อยสบายคือกัน ก็นั่นล่ะค่ะ ก็บ่รู้ ก็น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกานี่แหละค่ะ เดือนเนี่ยค่ะ เดือนพฤศจิกา หมอนัดส่องกล้องเนาะค่ะ ส่องข้างในว่าเพิ่นเป็นอิหยัง มันถึงไอบ่อยเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็ถ้ารอเบิ่งว่าจั่งใด ว่าเพิ่นสิได้ผ่าตัดบ่ หรือจั่งใดเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ เวลานัดไปจ่ายกับข้าวเนาะ ก็ต้องแบบว่าเอาใจใส่คุณสาเนาะค่ะ ต้องเอาใจใส่ว่าเพิ่นกินจั่งใดแน่ กินหยังบ่ได้แน่นะคะ พี่น้อง เพราะว่าคุณหมอให้เพิ่นลดน้ำหนักนะคะ ให้พยายามแบบว่าหลีกเลี่ยงของเป็นไขมันของอันนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เลยต้องหาผลไม้ ต้องหาแบบว่าผัก แล้วก็อันไหนที่แบบว่าไดเอทนะคะ ฟิตเนส หยังประมาณนี้ค่ะ หาให้คุณสากินเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจนัดแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดเอาลงจ้า ถ้านัดไปช้าต้องขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เพราะว่านัดคายากแบบหลายอย่างเนาะค่ะ พี่น้องจ๋า จั่งใดนัดก็กราบขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ที่ไปเยี่ยมเพื่อนๆ ช้าเนาะค่ะ แต่ว่าไปแน่นอนนะคะ ไปให้กำลังใจเต็มที่ค่ะ ก็จั่งใดนัดก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ